อย่าลืมนะวันที่สองถึงวันที่เจ็ดนะ นะมีคอร์สพิเศษนะ คอร์สวิปัสสนากรรมฐานกับ พลังกายทิพย์รักษาโรคนะของคุณย่า เยาวเรศบุญนาคนะ เดี๋ยวมีสมัครเข้ามาหกสิบกว่าคนแล้วตอนนี้นะ จากกรุงเทพซะส่วนมากนะฮะ นะ ส่วนมากก็เป็น ลูกศิษย์ลูกหาของคุณย่าเยาวเรศนั่นแหละนะ นี่ถือว่าเป็นเรื่องของการ ขอใช้สถานที่นะอาตมาอาจจะลงไป แจมบ้างนิดหน่อยแค่นั้นนะ เพราะว่าก็ ไม่รู้วิธีการที่เขา ปฏิบัติกรรมฐานแบบรูปนามอะไรเหมือนกันไม่เคยไปเข้ากรรมฐานแบบแบบนั้นนะ แต่ก็น่าสนใจนะเพราะว่า ใครที่ภาวนาแล้ว นะมันไม่ค่อย ไปหน้ามาหลังก็ลองมาใช้วิธีการนี้ดูมั่งก็ดีนะ วันนี้เห็นมีคำถาม นะ ส่งเข้ามาว่า นั่งสมาธิไปแล้วมันมี ปีติอาการของปีตินะขนลุกสู้ซ่าไปทั้งตัว นะแล้วมันเหมือนมีอาการดับวูบอยู่หลายครั้งนะ นะ อาการของปีตินี่เยอะแยะหลากหลายนะ เวลาเราเจอนะบางคนก็ มีอาการเหมือน ขนลุก นะถ้าเป็นสมาธิมีกำลังมากหน่อยก็ขนลุกไปทั้งตัว สมาธิมีกำลังน้อยก็ขนลุกสู้สู้เป็นจุดๆไปอย่างเงี้ยนะ นะ จุดโน้นจุดนี้ นะแต่ให้สังเกตดูว่านะสมาธิ มาด้วยนะเวลามีปิติสมาธิก็มาด้วยกันนั่นแหละนะ ปิติปัสสัทธิสมาธิ สุขพวกนี้นะ นะสภาพจิตก็มีความสุขนะในขณะนั้น ที่มันอาการตัวโยกตัวหมุนตัวลอย นะนี่อาการปิติทั้งนั้นเหมือนเหมือนมีเข็มเสียบ จิ้มไปตามเนื้อตามตัวอะไรอย่างเงี้ยนะจี๊ดตรงโน้นจี๊ดตรงนี้นะ นี่ก็อาการปิติเหมือนกัน นะถ้าแรงหน่อยก็กระโดดเป็นกบไปเลยบางทีนะตัวลอยขึ้น นะจากพื้นนะนะ ไม่ก็กระโดดเป็นกบเลยบางที นะ อันนี้เป็นสภาวะปกติของคนที่มีอาการปีตินะของคนที่ ปีติแรงๆก็จะเป็นอย่างนั้นนะ หรือไม่ก็ปีติแบบ ซาบซ่านไปทั้งตัวเย็นฉ่ำ นะ มีความสุขไปทุกอนู ของร่างกายอย่างเงี้ยนะอันนี้คือการปิติเหมือนกัน เพราะนั้นปิติพวกนี้เป็นเป็นสิ่งที่ เป็น องค์ธรรมหนึ่งของ นะโพชฌงค์ด้วยนะ ปีติสัมโพชฌงค์นะ นะ นะ แล้วก็ปีติเองเนี่ยเป็นอาการที่เกิด ได้แม้กระทั่งกับจิตที่ นะไม่ทั่วๆไปด้วยนะจิตทั่วๆไปด้วยนะไม่ใช่เฉพาะจิตที่เป็นฌานเท่านั้นนะ นะ ที่ได้ของขวัญถูกใจขนลุกสู้ได้รับคำชื่นชมสรรเสริญขนลุกเงี้ยนะ หรือเราไปทำบุญแล้วเกิดปิติขึ้นมาเงี้ยนะ นะขนลุกเงี้ยนะ นะอาการมันนี้เป็นอาการทั่วๆไป นะแต่ว่าปิติที่ นะมีในฌานส่วนมากมักจะเป็นผรณาปิตินะก็คือซาบซ่าน ไปทั้งตัวอย่างเงี้ยนะ นะและปิติชนิดนี้แหละเป็นปิติที่ มันจะเกิดในขณะที่มีมรรคจิตผลจิตเกิดด้วยนะ นะมันเป็นองค์การตรัสรู้อย่างหนึ่งด้วย นะมันก็ไปสังเกตเอาเอง นะเพียงแต่ว่าอย่าไปตื่นเต้นหวือหวาอะไรกันมากนักในปีติเนี่ยนะ นะมันมาก็รู้มันมาแค่นั้นแหละมันเกิดก็รู้ว่ามันเกิดแค่นั้นเอง นะรู้สบายๆไป เกิดได้เดี๋ยวมันก็ดับได้ก็มีอยู่แค่นั้น นะแค่เพียงแค่พอสังเกตดูมันอยู่เฉยๆนะ พอมันทำอะไรมากไม่ได้ไปกว่านั้นหรอกนะ นะบทจะมาก็มาบทจะหายมันก็หายนะโดยเฉพาะคนที่มี สมาธิเป็นฐานของวิปัสสนานะก็จะสังเกตเห็นได้ว่า นะปิติก็จะแรงหน่อย นะ ใครที่มีสมาธิจิตเป็นสมาธิได้ง่ายนะเวลาเรานั่งสมาธินะ จิตเป็นสมาธิได้ง่ายอย่างนี้นะปิติก็จะเกิดร่วมด้วย นะ ในบางครั้งมันก็หายไปนะถ้าช่วงนั้นสมาธิ ไม่ค่อยจะมีนะถ้าสมาธิมีอีกปิติก็โผล่ขึ้นมาอีกเนี่ยนะ นะอันนี้คืออาการปิติ มันเวลาเจอการปิติอย่างนี้ก็รู้เฉยๆนั่นแหละนะมันจะพิสดารพันลึกขนาดไหนก็ดูมันเฉยๆนะ นะ บางทีมันรุนแรงมากจริงเนี่ยเหมือนไฟฟ้าช็อต spark ไปทั้งตัวอะไรเงี้ยนะ นะเกิดแสงวูบวาบวูบวาบ นะอยู่ในความรู้สึกของเราอะนะในข้างนอกมันอาจจะไม่มีอะไรอะแต่ว่า เจ้าตัวเองก็จะรู้สึกอย่างนั้นได้เองนะ นะ มันเยอะแยะไปหมดนะอาการปิติโดยเฉพาะเวลาเรา ฝึกการรู้สึกตัวต่อเนื่องไปได้สัก ระยะหนึ่งแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่า นะบางทีเวลาจิตมันจะดิ่งลงไปสงบอย่างเงี้ยนะ นะไอ้ตัวปิติตัวเนี้ยกลายเป็นตัวขวางนะ ไม่ปล่อยให้จิตสงบ นะพอจะดิ่งลงไปเหมือนมีเข็มจิ้มตัวจืดขึ้นมาแล้วก็ผวาออกมานะเวลาจิตมันจะน้อมลงไปอย่างเช่นมันจะหลับอย่างเงี้ยนะนอนนอนอยู่ใกล้จะหลับอยู่แล้วพอจิตจะดิ่งลงไปหลับอยู่เหมือนมีเข็มจิ้มผวาขึ้นมาอย่างนี้ก็มี นะ นี่คืออาการปิติ นะ มันเวลาปิติเกิดหมายถึงอะไรก็หมายถึงว่า จิตเริ่มเป็นสมาธิแล้วแค่นั้นเอง ให้ไปสังเกตดู มันจะหมุนมันจะเหวี่ยงมันจะ โยกหน้าโยกหลังอะไรก็ช่างนะนะพวกนี้เป็นอาการปิติ นะเหมือนมีมดมียุงกัดไปตามเนื้อตามตัวนะ นะที่มีอาการอย่างนี้ด้วยเหมือนมีไฟไหม้ผมลามมาที่ใบหน้า ลามไปจนถึงคางอะไรอย่างนี้ก็มี ในที่พิสดารพันลึกนี้ก็มีนะ นะ เยอะแยะไปหมด ร้อยคนก็ร้อยอย่างนะไม่เหมือนกัน นะ มันก็อย่าเอามาเป็นประมาณว่าเอ๊ะถ้ามีปิติเกิดแล้วปฏิบัติได้ผลนั้นไม่เกี่ยว นะ มันปิติเองจะเป็นตัวหล่อเลี้ยงจิตนะเพื่อ ที่จะให้เวลาเราภาวนาเนี่ยจิตมันไม่แห้งแล้งจนเกินไปนักนะเราจะรู้สึกได้เอง ในเวลาเราปฏิบัติภาวนาไปนี่นะ จิตไม่แห้งแล้ง จิตมัน เบิกบาน นะจะยืนเดินนั่งนอนจิตมันมีปีติปราโมทย์นะมันมักจะมาด้วยกันพวกนี้นะ นะจิตมันยิ้มอยู่มันเบิกบานอยู่มันมีความสุขอยู่อย่างนี้นะ นะเพราะขณะที่จิตมีปิตินั้นเวทนาปิติเป็นตัว สังขารขันธ์นะเวทนาก็เป็นโสมนัสเวทนานะ พูดง่ายๆคือใจก็มีความสุขไปด้วยนะอันนี้มันบวกกันอยู่อย่างนี้ นะสนุกสนานเพลิดเพลิน นะ แต่พอภาวนาไปได้ถึงระดับหนึ่งแล้วนะอย่างเช่นพอจิตเข้าไปสู่ ตติยฌานแล้วเนี่ยก็จะ เขาก็จะบอกว่านะปิติมันก็จะเด่นชัดขึ้นมานะ อันนี้ในพระอภิธรรมนะถ้าในพระสูตรนะ สิ้นสุดอยู่แค่ทุติยฌาน พอถึงตติยฌานในปีติเป็นตัวขวางและหยาบเกินไปนะ นะ หยาบเกินไปเพราะฉะนั้นก็จะนะปีติก็จะดับไป นะวิตกวิจารปิติหายไป เหลือแต่ความสุขชัดขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ นะพอมันสภาพจิตมันเลื่อนขึ้นไปอีกเนี่ยทีนี้สุขเองก็ยังถือว่าหยาบเกินไป จิตก็จะเป็นกลางต่ออารมณ์ขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้น นะแต่ทีนี้ถ้าเราฝึกเจริญสติอยู่บ่อยๆก็จะเห็นว่า นะจิตก็จะเป็นกลางต่ออารมณ์ ได้โดยที่ไม่ต้องรอให้ ไปถึงจตุตถฌาน นะ มันอารมณ์อะไรกระทบกันมาก็จิตก็เป็นกลาง นะรับรู้แล้วก็เป็นกลางรับรู้แล้วก็เป็นกลางอยู่อย่างเงี้ยนะ นะ อาจจะมีกิเลสแทรกขึ้นมานะ จิตมีราคะโทสะโมหะบ้างแต่พอรู้ทันปุ๊บนะ นะจิตก็เป็นกลางต่อราคะโทสะโมหะเหล่านั้นราคะโทสะโมหะเหล่านั้นเป็นเพียงอารมณ์อย่างหนึ่ง ของกรรมฐานก็แค่นั้นเอง นะ อันนี้เป็นเรื่องที่ ลองไปสังเกตดู นะ อาการปีตินี่บางทีเกิดแม้กระทั่งเวลาที่เราทำงานอย่างอื่นนะเวลาเราเดินเวลาเราไปวิ่งออกกำลังกาย นั่งทำงานอยู่แต่ถ้ามีสติรู้ตัวอยู่ต่อเนื่องเนืองๆไปอย่างเงี้ย นะบางทีปีติก็แทรกมาเป็นระยะระยะระยะอย่างเงี้ย บางทีเป็นอย่างเงี้ยทั้งวี่ทั้งวัน นะโดยว่าถ้า นะใครที่ภาวนาใหม่ๆแล้วเริ่มมีสมาธิขึ้นมาแล้วปีติโผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ยบางทีเป็นอย่างเงี้ยทั้งวันทั้งคืนปีตินะ นะ ก็จะรู้สึกได้เลยว่าโอ้ยมันปฏิบัติสนุกสนาน มันมีความสุขกับการปฏิบัติภาวนาไม่อยากไปพูดคุยกับใครแล้วกลัวปิติมันจะหายไปอย่างเงี้ยนะ นะอันนี้เป็นธรรมดาอยู่อย่างนี้ นะเพราะหน้าที่ของเราก็แค่ สังเกตดูมันนี่คืออาการอย่างหนึ่งของจิตนะ นะ จิตมีความสุขก็รู้ว่าจิตมีความสุขก็แค่นั้นนะท่านอาจไม่ได้บอกตรงว่ามันมีปิตินะ จิตมีปิติรู้ว่าจิตมีปิติอาจจะไม่ได้บอกตรงนั้นแต่ว่ามันอยู่ในหมวดของเวทนานุปัสสนาคือจิตมีความสุขก็รู้ว่าจิตมีความสุขเพราะมันมักจะมาด้วยกัน นะ มันเยอะแยะไปหมดนะเรื่องปิติเนี่ยนะ นะมันช่วงไหนที่ขาดปิตินะอย่างเช่นในขณะที่ เราภาวนาไปจนถึงสภาวะญาณอย่างหนึ่งของวิปัสสนานะ นะ ที่เขาเรียกว่านิพพิทาญาณนะมันเบื่อหน่าย มันเบื่อไปหมดนะอารมณ์ไหนก็เบื่อ เบื่อแม้กระทั่งกินข้าวอาบน้ำแต่งตัวสารพัดเนี่ยมันเบื่อไปหมดอย่างเงี้ยนะ นะไอ้เบื่อสุดๆแบบนี้ปีติก็ไม่โผล่เหมือนกันจิตจะแห้งแล้งมากจะรู้สึกได้เลยว่าเหมือน ปฏิบัติก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะรู้อารมณ์ต่างก็รู้ได้ง่ายอยู่แต่ทำไมมันเบื่อไปหมดนะมันไม่อยากจะพูดคุยกับใครบางทีเห็นคนวิ่งหนีเลย นะไม่อยากจะพูดไปคุยกับใครอย่างเงี้ยนะ นะอาการเบื่อเงี้ยก็จะมีมาเป็นระลอกระลอกนะสำหรับนักภาวนา ก็จะเห็นว่าเอามันขาดปีตินะมันแห้งแล้ง นะพระอาจารย์ได้อธิบายว่าเหมือนคนที่เดินไปท่ามกลางทะเลทรายน้ำก็หมดอาหารก็หมดนี่นะ นะ มันแห้งแล้งอย่างนั้นเลยนะ นะ ร่างกายก็เหน็ดเหนื่อย เมื่อยล้านั่งไปห้านาทีก็เบื่อแล้วไม่อยากนั่งแล้วเดินไปห้าสองสามนาทีก็เบื่อแล้วอะไรเงี้ย ไม่อยากจะเดินจงกรมแล้วไม่อยากจะกำหนดรู้อะไรทั้งนั้นเนี่ยมันเบื่อหน่ายไปหมดเนี่ยนี่อันนี้ก็เรื่องของเรื่องของนิพพิทา ซึ่งมันมันขาดปิตินะ นะ วันนี้พูดถึงเรื่องปีติอย่างเดียวเนี่ยนะ นะเพื่อให้โยมได้เข้าใจเพราะว่าโดยส่วนมากเวลาเราเจอปฏิบัติใหม่ๆก็จะเจอตัวปีตินี่แหละโผล่ขึ้นมาก่อนนะ นะ คือว่าไปแล้วคือไอ้ที่จะโผล่ก่อนปีติคือไอ้ตัวนิวรณ์เนี่ยถ้าปีติโผล่ขึ้นมาก็แปลว่านิวรณ์ดับมาสังเกตดูแล้วกัน แต่บางทีนั่งแล้วปวดขาใจจะขาดอย่างเงี้ยนะ พอรู้ที่อาการปวดตรงๆเนี่ยรู้ไปรู้ไปรู้ไป ขนลุกซู่ขึ้นมาอาการปวดดับไปต่อหน้าต่อตาอย่างนี้ก็มีนะเหมือนสาด น้ำล้างโคลน ขี้โคลนเปื้อน พื้นบ้านอย่างเงี้ยสาดน้ำไปทางนึงปุ้มหายไปพริบตาอย่างนั้นเลย นะ อาการปิติเขาแรงอย่างนั้นนะ เวทนาดับทันทีความทุกข์ดับทันทีอย่างเงี้ย นะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ตัวทุกขเวทนา นะมันอยู่ตรงกันข้ามกับไอ้ตัวสุขเวทนาเนี่ยนะถ้ามีสุขก็ไม่มีทุกข์นะปิติมันเป็นกลุ่มเดียวกับสุขนะ นะเพราะฉะนั้นเวลาปิติเกิดทุกข์มันก็ดับก็มีอยู่แค่นั้น นะ ก็เพียงแค่เข้าไปสังเกตดูแค่นั้นแหละ นะ ที่พอเจอบ่อยๆบางคนก็รำคาญนะเดี๋ยวก็ขนลุกสู้เดี๋ยวขนลุกสู้อยู่ทั้งวี่ทั้งวันก็น่ารำคาญเหมือนกันบางที นะแล้วบางคนก็ไปกังวลสินะ นะ มันจะไปกังวลสงสัยรำไรอะไรกับมันเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรมันเป็นเพราะอะไรมันต้องไปนั่งสงสัยมาก มันเป็นอย่างนี้ก็รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้ตรงๆแค่นั้นแหละ ดูไปเฉยๆให้รู้ว่า อาการปิติเองเนี่ยเป็นอาการของนามธรรมอย่างหนึ่งนะ นี่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็อยู่ไม่นานล็อกนะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไป พอมีเหตุมันก็เกิดอีกหมดเหตุก็ดับไปอยู่อย่างนี้แหละ นะ นะหมุน เปลี่ยนหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันไปอยู่อย่างเงี้ยนะอยู่ตลอดสายของการภาวนา นะ นี่บางคนอาจจะบอกเอ๊ะทำไมไม่เคยมีปิติกับเขาเลยที่จริงแล้วมันมีอยู่เพียงแต่อาจจะไม่แรงมากพอแค่นั้นเอง โดยเฉพาะคนที่เป็นพวกทิฏฐิจริตอย่างเงี้ยนะ ความคิดเยอะ นั่งสมาธิก็ไม่เคยได้สงบอะไรเขาสักทีเดี๋ยวความคิดโน่นเกิดความคิดนี่เกิดอย่างเงี้ยนะ นะถ้าเป็นประเภทอย่างนี้ก็แปลว่า นะ เราจะไม่ค่อยได้เจอปีติแบบสุขๆสักเท่าไหร่ จะเป็นปีติแบบเสียวๆซะมากกว่าอย่างเช่นเหมือนเข็มจิ้มตามตัวเหมือนมีมดมีแมงมากัดเหมือนมี ใยแมงมุมมาระตามใบหน้าอะไรเงี้ยนะเหมือนมีอะไรไปไต่อยู่บนหัว ไต่อยู่ในร่มผ้าอะไรประเภทอย่างเงี้ยมักจะเจอปิติชนิดอย่างนี้ซะมากกว่า นะพวกทิฏฐิจริตนะ นะ เดี๋ยวนี้อีกอาการหนึ่งที่มักจะมาร่วมด้วยเวลาเราภาวนาไป ใหม่ๆอย่างเงี้ยนะก็คืออาการผงะตกหลุมอากาศอันนี้เจอกันมาก นะอย่างสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นจะได้นะนักภาวนาส่วนมากจะเจอ นะ นั่งๆแล้วก็ผงะวูบ เหมือนตกจากที่สูงเลยบางทีผงะจนตกใจนะต้องตกใจลืมตาขึ้นมาก็มีถ้าใครแรงๆนะ นะนั่นแปลว่าสมาธิมีกำลังมากนะก็จะผงะแรงหน่อย นะ ส่วนมากจะเกิดจาก จิตไม่เพลินอยู่กับอารมณ์อย่างเช่นไม่เพลินอยู่กับลมหายใจเข้าออกเนี่ยนะ นะขณะที่เพลินนี่เองมันก็ผงะวูบลงไปนะเหมือนตกหลุมอากาศ หรือไม่ก็ ขณะที่รู้ลมหายใจอยู่มีความคิดแทรกขึ้นมาแล้วก็จิตก็ไปไหลไปตามความคิดเนี่ยมันก็จะผงะวูบขึ้นมา เหมือนกระตุกเรากลับมาอีกทีอย่างเงี้ยนะ นะให้กลับมารู้เนื้อรู้ตัวใหม่นะอาการที่จิตมันลงภวังค์ บางสำนักท่านก็ใช้คำว่าสันตติขาด นะสันตติในที่นี้ก็คือสติที่กำลังต่อเนื่องอยู่มันขาดไปวบไปวูบหนึ่งนะจิต จิตที่ทำงานอยู่ มันลงภวังค์หรือลงไปพักอยู่ขณะสองสามขณะจิตเนี่ยนะไปแวบเดียวแค่นั้นนะ รู้สึกขึ้นมาอีกทีก็ปรากฏว่า นะไม่รู้หายไปไหนตะกี้เนี่ยแวบเดียวเนี่ยนะ ก็จะรู้สึกงงๆไปแวบหนึ่งนะแล้วก็รู้สึกตัวต่อเป็นปกติไม่ได้ง่วงได้มึนได้ซึมอะไร ไม่ได้เพลียอะไรใดๆทั้งสิ้นนะอันนี้สภาวะธรรมดาที่จะเจอ นะ มันอาการผงะอย่างนี้บางทีก็แรง นะแรงจนกระทั่งแม้ขณะเดินอยู่ก็เป็นนะ เดินเดินอยู่มันตกหลุมอย่างเงี้ยนะเดินเดินเดินจงกรมหรือเดินแล้วกำหนดรู้อยู่เงี้ยแม้จะไม่เดินจงกรมมันเดินเล่นอยู่ที่บ้านเงี้ย เหมือนตกหลุมอ่ะพอก้มลงดูก็ไม่มีหลุมอะไรเดินอยู่บนพื้นปูนธรรมดาอย่างเงี้ยนะอยู่ๆมันผงะวูบลงไปอย่างนี้ก็มี นะอันนี้ก็ ค่อยๆศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจ จากการภาวนาโดยตรงนี่แหละนะ ช่วงเมษานี่ก็มีคอร์ส กรรมฐาน อยู่หลายคอร์สนะทั้งของวัดด้วยนะโยมก็คอยติดตามดู ทางหน้าเพจนี่แหละจะประชาสัมพันธ์ให้ทราบอยู่บ่อยๆ นะแล้วก็ยังมีงาน บรรพชาสามเณรหมู่ภาคฤดูร้อนนะใครที่เอาลูกหลานมาสมัครบวช เป็นสามเณรก็มานะบวชสิบห้าวันนะศึก รู้สึกจะเป็นวันที่เจ็ดเมษายนนะลาสิกขา นะ นะแล้วก็วันที่สองวันที่หนึ่งเมษาใช่ไหม นะ ก็มีบวชนาคหมู่นะถวาย นะพระกนิษฐาธิราชเจ้านะ นะถวายพระเทพเนี่ยนะฮะ นะใครที่จะมาบวชนาคหมู่ในช่วงนั้นก็มานะ นะก็จะได้ นะกิจกรรมก็จะรันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยทุกเดือนนะมีกิจกรรมทุกเดือนนะร้อนจะนอนจะหนาวจะฝนอะไรก็ไม่เกี่ยวทั้งนั้นนะ เราจัดกิจกรรมมันเป็นปกติอยู่อย่างนี้นะ นะเอาละเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดเย็นกัน